อ้าวเดี๋ยวตักให้ เพื่อ ยังจะถามอีก
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านครับผม <laughs> วันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยครับโอ fishing OI ครับ วันนี้ เรามากันที่หมาย คลองสัมพันธ์ครับ หรือว่าคลองท่าแฮครับผม ก็ จุดนี้จะเป็นจุดที่ อยู่หลังเขื่อน สะพาน คลองสัมพันธ์ครับ อยู่ตรง หัวโค้งพอดี ก็ไม่รู้ว่า จะได้มีไซส์มีตัวหรือเปล่าครับผม <laughs> ก็เห็น มีฟองมีอะไรขึ้นเนี่ยอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่า <laughs> วันนี้เราก็ นะครับ มากับ นาโน่ ฝั่งนี้แล้วก็นาเติ้งฝั่งนู้นครับ <laughs> ครับผม ไม่รู้ว่าจะโดนหรือว่าจะมีไซส์กันหรือเปล่า นี่ก็วัดกันไปหลายทีแล้วครับ วืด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 กันไป <laughs> โอเคครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม นี่ก็สายแล้วครับ ลุยครับ
กล้องมึงอะ
ครับนะนะ วันนี้เราก็จะเล่นคันในระยะ สองจุดเจ็ด ครับ เป็นคันที่ ผมรีวิวไปให้ดูครับ เป็น โนบุไผ่ด้ามหวายครับ ระยะ สองจุดเจ็ด จะเล่นแบบ คาตะซูราชิครับ ขอยาวแตะพื้น ขอสั้นลอยครับผม ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อสูตรผมเองครับ ที่ รีวิวให้นานาได้ชมนั่นแหละครับ วันนี้ก็เล่นแบบนวลนิ่มครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
นี่แหละ ที่ว่าเสือทองมันไอ้ไอ้เสือสุมาตาเนี่ยเสือที่เราดัก ตัวยี่สิบบาท
เปลี่ยนเป็นเบ็ดมีเงี้ยงซะว่าวะไอ้สัตว์เอ้ย บอกกะมาให้มันแบบ เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยไปแล้ว save save
เหี้ยเหี้ย
save
เหี้ย
save
อยู่ยังอยู่
อยู่อยู่อยู่อุ้ยอุ้ย
โอ้
save อยู่
โอ้ยหมดหมดไอ้เหี้ยเซฟกูติดติด
ติดติดขาด
เหี้ยเอ้ยขาด
ครับ
ไม่ขาดยังไม่ขาดยังไม่ขาด
ยังอยู่ยังอยู่
เอาอยู่อยู่มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยเงียบเดี๋ยวเขามาเว้ย เขาจะหย่อนเหยื่อที่เลย
นี่คนที่สองอะเดี๋ยวต่อไปก็เป็นมึงอะ
โอ้มาลูกมามา
อุ้ยใส่ โลกว่าแน่นอน
ขวา โน่ก็มาครับโน่ครับ
เดี๋ยวยังยัง
สายหกปอนด์เฮียกู
ยังไม่ลงยังไม่ลงเดี๋ยวตัดกัน เอ้ย
ใจเย็นลูกใจเย็น มืออ่อนมากตอนนี้กู สัตว์เอ้ยไม่ใช่ยา ไปทางไหนจะไปทางไหน
ไปทางนู้นก็ พี่โอตัก
มาทางนี้กูก็ตัก
ก็มาทางนี้
เอาเหมือนเอาเข้ามา
โอ
เติ้งเอาล้งอีกดิ
ย
เอาตูดเลย เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมุดอยู่มุดอยู่ เขาจะจำแรกเปล่าครับ
เขี่ย
อยู่ข้างนั้นนะครับ
ไม่ได้แล้วนะสายหกปอนด์
อุ้ยอุ้ย นาโน่ครับนาโน่ครับ
พี่โอตักฝั่งนู้นอ่ะ
เหี้ยไม่เข้ามาซักสวิงเลย เอ้ย
โอ้ยเหี้ย
มันเหนื่อยแล้ว
เอาซ้ายขวามึงเข้าทางไหนมึงก็โดนอ่ะถ้ามึงยังอยู่อ่ะ
โอ้ยอย่ามุดเยอะไอ้สัตว์
ไหนอ่ะ
มุดเยอะโดนไม้
เออ
มันไม่เหมือนที่บ่อเลยเว้ย ถ้าที่บ่อนี่จบไปแล้วเนี่ย
โอ้ย
กันด้วยกันด้วยเปลือกไอ้สายขาด ขาดว่านี่ผีอะเลยเนี่ย
มันต้อง กันดิผมยังกลัวเลย <laughs> หันมาทางเนี้ย
กันเอามือบังไว้อยู่เนี่ยจะตักอยู่แต่บังเออ
เอ้ย ตั้ง
เฮ้ย
ครับผม
เอาไปเบิ่ม
โลโลโล
ถึงเต้งถึงไหมเนี่ย
โลเลยแหละ
โลอะโล
ขอบคุณครับ
สองเลยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
มีเตะสองประมาณประมาณโลห้าโลหกอ่ะ
นั่นแหละ
แรกครับผม หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ทันละต้องเอาลงแล้ว
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เราได้งัด
ปล่อยก่อนลูกอย่างแมง
เราได้งัดนะแต่เขาได้ตัวเว้ย
เออเราได้งัดเขาได้ตัว
นี่ครับนาโน่ครับนาโน่ครับ
ผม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 ได้ดับ
ผมจะ
<coughs> แต่ไม่มีเที่ยอะไรเลย
เสียงไง
ครับนาโน่ครับนาโน่ครับ
ครับผมมาครับ
ไอ้ดูไซส์
เออ ไปสองเลยนะครับ
โอ้โห
อืม เอาเรื่อง
ไปลุยกันต่อครับ
หวานจี๊ด แต่แน่
เป็นงั้นแหละหมายธรรมชาติมันนั่นแหละ ตัวมันแน่น ก็ดูดิมันมีที่ว่ายไปว่ายมา พื้นที่มันกว้าง ไอ้นั่น
เอาขึ้นมาต่อแหละ
ตัวหายแล้วลูกหมุนหายแล้วอ้าว หมด แต่ว่า สายพวกลง ไม่ ลง ตายไม่ค่อยทำอะไรให้เขา รู้เยอะ
ไม่คือมีแต่
ไฟแดงเยอะ
เดี๋ยว หมด คือไม่ค่อยทำอะไร
หมดเพราะว่า
อืม
ไปแล้วแพ้ เห็นไหม หายไปเลย อ้าว
วางสวิงดีกว่า
เออต้องอย่างนั้นดิ
แค่อะไรสิ
เออ เอาหวิงมา
มาไม่ถึงผมหรอ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เดี๋ยวพี่แค่ตอนนี้อย่างเดียวนะ
เอ๊ะ
นี่
โอ้แป๊บนึง โอ้ติดดินเลย
มันมันมันกลาง
กลางอะไรอ่อนเลยเนี่ย
ผมว่าของพี่อ่อน
ไม่คือมันมันมันอ่อนกลางอ่ะ
มาหวยเดี๋ยวตักให้ ยืดสุดแล้วเนี่ย
โอ้ย
เอายังอีกเอามา เพื่อ
ก็กูบอกให้มึงเล่นตั้งนานแล้วเหอะ
แค่สาม
เนี่ยกูเมื่อยแล้ว
การผมหนักพี่แล้วเนี่ย ที่ผมถือมันหนักกว่าพี่ ให้กำลังใจกันเด็ก ให้กำลังใจกันเด็กจะพูดอย่างนั้นเด็ก
เหี้ย
ไม่ได้เขา
พี่จะเล่นทางนู้นใช่ไหมได้ไม่ได้ตกต่อ ยิงงั้น รอนานแล้วเนี่ย
ไม่ได้รู้หรอก งั้นทีแรกรู้เลยมันค่อยๆลงค่อยๆลงใช่นะ
เหยียบหมดเหยียบหมดเป็นไงล่ะเหยียบหมด
ถอนขึ้นมาเป็นแบบถอนพวดเว้ย เฮ้ยเหยียบกูไม่แตกแบบนั้นนะ
โอ้ไม่เลยนะ
ก็เมื่อยกัน
นี่เข่าคอแล้วด้วยเอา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 
ดี
มา
กู
แล้วก็ไปยืนกดดันแกในปลาสลิด
หลุดอย่างเดียว
ไอ้นี่แม่งจะเชียร์หลุดอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย โอ้
เออเหวี่ยงเบ็ดมาทางนี้ดิ
ได้งานละ
เหวี่ยงเบ็ดมาทางนี้ดิ เอามาเกี่ยวดิ
กวนตีนแล้ว
งาสะใจเว้ย
โอ้
เอามาเรียกเด้อ เอามาก็เรียกเด้อ ไหนๆก็ขึ้นมาขนาดนี้แล้วกูเปลี่ยนสายแล้ว
พอดีผมน่าจะเปลี่ยนคันเป็ดเลยแกถึงจะเอาขึ้นได้
เนี่ยกูเปลี่ยนเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่แหละมาร้านแต่
นั่งกินข้าว
ปล่อยไว้ก่อนไป ปล่อยปล่อยไว้ก่อน
กินข้าวกันกินข้าวกัน
กินข้าวก่อน
เอางั้นเหรอ
เอาก็บ่นน่ะ กูกำลังกินข้าวเลยว่ะเอ้า พี่เป็นคนบ่นนี่แหละ
โอ้ยไม่เข้าเลย โอ้ย
อยากให้มันโดนก็ไม่บอก ไปลูกเลยไป
กวนตีนกวนตีนไอ้สัตว์กวนตีนนะ
อยากให้มันโดนก็ไม่บอก
โอ้โหไม่เข้าเลยเว้ย
เอ้แต่ของกูโดดนะ
ไม่เข้ามาเลยเว้ย
ไม่เข้าก็ปล่อยมันไปนั่น ปล่อยมันไปไกลๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวมันต้องเหนื่อยสักมันมันไม่มันก็กูเนี่ยแหละเหนื่อย
มันไม่เท่าไหร่เนี่ย เหี้ย เข้าท่อไปพันท่อเนี่ย
แล้วพันท่อก็จบแล้ว
จบนี่คือ
จบกูเนี่ยจบ
เฮ้ยสองสิบเว้ยคนละตัวแล้วเว้ย
กูยื้อมาตั้งนาน กูอุตส่าห์ยื้อมาตั้งนาน แม่งแวบเข้าท่อ จัดเออ
มาลูกตำนาน ตำนานก็คือตำนานอ่ะ เฮ้ยเกี่ยวขี้เกี่ยวท้องหรือเปล่า ว่าอย่างนั้นอ่ะแผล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  ตักไหมพี่โน่ตักไหม
ต้องแมวขึ้นมาทีนะ
เอกาบอกว่า
ก็
เกี่ยวท้องคอ
ก็บอกแล้วพร้อมเมื่อไหร่ก็บอก
มันหมดแรงแล้วนะ เออขอบคุณครับ
เรียกจะยืดสุดขาดได้อ่อน
โอ้ใช้อะไรกันเลยสองรูเกือบสองรู
โยเอาถึงไหม มันอ่อนเกินเดี๋ยว
ยกไม่ได้ใช่ไหม
มันยืดสุดเนาะ
โอ้ ดูเขานะนะ ดูไซส์ครับเอ้ย มาแล้ว โอ้โหเกี่ยวริมปากเกี่ยวจะหลุดแล้ว
เหมือนกัน เริ่มมีแต่ไซส์นี้นะไซส์พอกันเลย
ตัวนึงเกี่ยวไหนวะ
พี่โอมาแต่ไซส์นี้เหรอ ไอ้เหี้ยแล้วเบ็ดพี่โอไม่ได้ หุบเงียงด้วย
ฮะ ไม่มันหลุดไปแล้ว
ไม่มันติดกระชังด้วยเอ้ยมันติดตะวิงก็
ไม่รู้
เงียงมันอะ ถ้าติดตะวิงอันนี้เราบอกกันเลยนะ
ไม่รู้ เดี๋ยวก่อน โอ้จะเทไงวะเนี่ยเดี๋ยวแม่ง ลงน้ำ เข้าฉีเข้าช่างละ ร้อย มาแล้ว
เอง
เดี๋ยวเติ้งแล้ว
เติ้ง เดี๋ยวมึงเนี่ย
<laughs> นี่ ดีนะครับ
เดี๋ยวไปไหนอะ เอามาก่อนแหละผมต้องหดก่อน
อีกแต้มครับนะนะ โอ้ ช่วงปิดกล้องไปพอดีเลยครับอุ้ยอุ้ย โอเคครับขอเก็บก่อน ครับผมนะนะ ตอนนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วครับ แม่วันนี้ ได้มันมือเลยครับ <laughs> ไปดูกันครับว่าวันนี้เราได้กี่แต้มกันครับ
เป็นรังกระบันเลย
วันนี้ก็ได้ทั้งหมดสามแต้มครับเป็น ของผมสองแต้มแล้วก็ของนาโน่แต้มหนึ่ง
ไม่ของน้าเติ้งอะ
ของนาเติ้งนี่
แห้วครับ
แกงัดอยู่หลายทีครับแต่ว่าขาด
นี่ครับของนาเตอร์ครับ
<laughs>
อันนี้ของนาเตอร์ครับ
วันนี้วันนี้ยอมครับวันนี้ยอม วันนี้ยอมครับวันนี้ยอม
เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ ก็พอได้เล่นครับวันนี้ ครับผม อย่างที่เห็นครับ วันนี้ก็พอได้งัดพอได้เล่นครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับ คลิปหน้าเราจะไปลงกันที่ไหนต้องดูอีกทีครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ พอได้เล่น <laughs> ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ